สวัสดีครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็ เป็น EP พิเศษนะครับ เป็นคำพยากรณ์ที่จะมามอบให้กับ กัลยาณมิตรทั้ง 12 ลัคนาแล้วก็ราศี นะครับว่าหลังจากดาวพฤหัสท่านจะย้ายใหญ่ในวันที่ 8 เมษายน ปีพ.ศ. 2565 เนี่ย นะครับท่านก็จะโคจรโยกย้ายออกจากราศีกุมนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในราศีมีนเป็นระยะเวลา 1 ปีโดยประมาณนะครับก็คือไปจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ การย้ายของดาวพฤหัสในครั้งนี้นะครับผมก็มองว่าเป็นผลดีต่อทั้ง 12 ลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นท่านเป็นสุภเคราะห์นะครับหรือว่าเป็นดาวบุญใหญ่ เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและก็ปัญญา เป็นเทพเจ้าผู้ที่จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเข้ามาสู่ตัวตน และก็ยังจะพิชิตคอยปัดเป่าสิ่งเลวร้ายหรือว่าข้อกรรมทั้งหลายทั้งมวลด้วยนะครับ และดาวพฤหัสนั้นท่านก็เป็นดาวใหญ่1ใน3ดวงที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตทั้งมวลในระบบสุริยะจักรวาลนี้นะครับหรือที่เรียกกันว่าสามตรีเทพนั่นเอง นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเทพพระเสาร์นะครับเจ้าแห่งความหนักหน่วงก็เป็นเทพเจ้าฝ่ายร้ายนะครับท่านจะดลบันดาลให้เกิดความเครียดความทุกข์ใจอึดอัดใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอกมันจะระเบิดนะครับถ้าเทพเจ้าองค์นี้ ได้ขึ้นเสวยนั่งบนบัลลังก์นะครับโชคชะตาของเราสรรพสัตว์ทั้งหลายก็มักจะเดือดร้อน เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมานะครับข้อคำทั้งหลายที่เคยสั่งสมเอาไว้ก่อเก็บเอาไว้ในอดีตก็จะเริ่มวนเข้ามาเช็คบินเข้ามา ส่งผลนะครับอะไรที่มันไม่ควรจะเกิดมันก็มักจะเกิดเหตุเล็กๆเนี่ยไม่ควรที่จะบานปลายมันก็มักจะบานปลายกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา และอีกดวงหนึ่งก็คือเทพพระราหูนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความลุ่มหลงแล้วก็มัวเมานะครับเป็นเทพเจ้าผู้หลอกล่อหลอกลวงชักจูงชักใยชักนำอยู่เบื้องหลังให้เข้าสู่อบายมุขอบายภูมินะครับ คือพระราหูเนี่ยท่านเป็นเงานะท่านเป็นหมอก ไม่มีตัวตนหรอกดังนั้น ท่านก็จะไม่สามารถทำร้ายเหล่าสรรพสัตว์ได้โดยตรงแต่ว่าท่านจะมีผลต่อทางความคิดนะครับกับสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญานึกคิดมีความโลภมีความอยากมีความหลงความรักและก็ความเกลียดชังต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเป้าหมายของท่านดีนักแลนะครับ ก็ถือเป็นหนึ่งในสองของเทพเจ้าฝ่ายร้ายเนาะ แล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือ ดาวพฤหัสนะครับอย่างที่ได้บอกนะก็เป็น ดาวฝ่ายดีนะครับ เป็นผู้ที่จะมาเปิดประตูบุญนะครับ เปิดประตูแห่งโชคชะตาให้กับทั้ง 12 ลัคนาและก็ราศีท่านจะเปรียบเสมือนแสงแดดในยามหนาว เสมือนสายฝนในยามแล้ง แล้วก็เป็นสายลมในยามร้อนนะครับ เป็นเทพเจ้าผู้ที่ สร้างความโชคดีแล้วก็โอกาสให้นะครับ เป็นแสงสว่าง สีขาวนวลคอยสาดส่องปัดเป่าเคราะห์ร้ายเคราะห์เวรเคราะห์กรรมทั้งหลายทั้งมวลให้กับเจ้าชะตา เป็นเทพเจ้าผู้ใจดีนะครับ เป็นโพธิสัตว์ผู้ที่มากด้วยบารมีแล้วก็โอบอ้อมอารี สามารถคุ้มครองภัยให้แก่เจ้าชะตาได้นะครับ หรือแม้แต่สามารถเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตจากร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ ก็ได้เช่นกันนะ ปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยแย่กันทุกคนเลยนะลำบากยากเข็ญกันไปทุกหัวระแหง พระเสาร์ขึ้นเสวยนั่งบนบัลลังก์เป็นเกษตราธิบดีมีอิทธิพลส่งผลหนักหน่วงมาก อีกทั้งในช่วงจังหวะนั้นนะครับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเทพเจ้าองค์เดียวที่จะเข้ามาคานอำนาจซึ่งกันและกันเนี่ยก็โคจรอยู่ในจุดที่มันอ่อนแรงอ่อนฤทธิ์นะครับสาดแสงทอส่องมาไม่ถึงเงาของพระเสาร์ด้วย ทำให้คนดีนั้นอยู่ยาก ความยุติธรรมก็จางหายเล่นพรรคเล่นพวก ใช้อำนาจข่มเหงกดขี่ไม่มีความเป็นธรรมนะครับ ความจริงก็จะถูกกลบคนดีจะถูกอุ้มหายนะอยู่ยากต้องหลบหนีเข้าป่า ก็ไม่ต้องเข้ามาสนโลกไม่ต้องเข้ามายุ่งกับสังคมถึงจะอยู่รอดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าบัดนี้นะตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ปี 2565 เนี่ยเป็นต้นไป ดาวพฤหัสเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ในด้านดีมากด้วยบารมีแล้วก็วาสนานะครับ ท่านก็จะขึ้นเสวยนั่งบนบัลลังก์นะเข้ามาคานอำนาจของพระเสาร์ ความดีจะปรากฏความอยุติธรรมจะจางหาย ถึงแม้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องง่าย แต่ว่าสุดท้ายคนดีจะเริ่มสู้เริ่มเข้ามารวมพลังกัน คนชั่วบ้าอำนาจ จะไม่มีทางทำชั่วได้เหมือนเดิมนะครับใครทำผิดก็จะเห็นว่าเป็นผิดใครทำถูกก็จะต้องเห็นว่าเป็นถูก ไม่ใช่ผิดเป็นถูกหรือถูกเป็นผิดเหมือนช่วงที่ผ่านๆมานะครับความผิดพลาดทั้งหลายจะถูกชำระล้างนะให้ได้หายใจให้ได้หายคอให้ได้เห็นโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ฉะนั้นจากนี้ไปก็ขอให้ใจสู้เข้าไว้นะครับพยายามคิดดีทำดีสร้างบารมีส่ง เสริมอำนาจให้กับดาวพฤหัสให้มากๆนะครับชีวิตจะได้ยิ่งสำเร็จดังตั้งใจหวังได้เร็วแล้วก็พ้นเคราะห์พ้นภัยกันเสียทีนะครับ เอาก็มาแยกย่อยออกเป็นลัคนาเป็นราศีดูกันนะครับว่าแต่ละลัคนาและก็ราศีเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ดาวพฤหัสท่านโยกย้ายเรือนกันนะครับ ชาวพฤษภ นะครับการย้ายเรือนของดาวพฤหัสในครั้งนี้ของชาวพฤษภนั้น ถือเป็นโอกาสแห่งความสำเร็จนะครับโอกาสแห่งความสมหวัง จะมีโชคใหญ่เข้ามาสู่ชีวิตนะครับก็จะมีเรื่องมงคลจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิต ถือว่าดีมากๆในรอบ12ปีนะครับ นั่นก็เพราะว่าเทพพฤหัสนะเทพแห่งความสำเร็จและก็ปัญญาเนี่ยท่านได้ย้ายเข้ามาโยกหลังถึงลัคนาจุดเกิด นั่นก็เท่ากับว่าประตูบุญนะครับประตูแห่งความโชคดีและโอกาสที่เทพพฤหัสท่านเปิดออกมาให้นั้นกระแสบุญบารมีกระแสแห่งความโชคดีและโอกาสที่ ท่านไหลทะลักออกมาจากประตูนั้นได้ตกกระจายลงมาครอบคลุมเอื้อมไปถึง ชาวพฤษภด้วยนะครับดังคำที่ว่า เมื่อพฤหัสท่านเป็น11ต่อลัคนานะเจ้าชะตาจะฟูเฟื่องคนลือเรื่องลาภนั้นก็เหลือหลายนะครับ ก็เป็นสิงหเกณฑ์ต่อดวงชะตานะครับภายในระยะเวลา1ปีต่อจากนี้ไปนะเจ้าชะตาจะมีแต่ความโชคดี มีลาภมีวาสนาได้ยศได้ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับถือว่าดีมากๆเลย เอาละชาวพฤษภก่อนหน้านี้นะประมาณ 1-2 ปีที่ผ่านมา พระราหูทับจุดเกิด ชีวิตมันค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับเหนื่อยยากลำบากมองหาโอกาสมองหาช่องทางที่จะ ก้าวเดินต่อไปมันก็มองไม่ค่อยเห็น ส่วนดาวพฤหัสนั้นที่ผ่านมาไม่ถือว่าเดินเสียอะไรนะครับยังถือว่า ให้การคุ้มครองต่อดวงชะตาอยู่เพียงแต่ว่าเส้นทางที่ท่านโคจรเดินผ่านนั้นมันไม่ค่อยที่จะราบรื่นมากนัก ไม่ว่าจะเป็นโคจรไปยัง ดาวคู่ปฏิวัติอย่างเงี้ยโอ้ยวุ่นวายนะครับไม่ค่อยจะสงบมากนักหรอก แล้วไหนจะไปอยู่กับเรือนคู่ธาตุที่ไม่ถูกกันอีกนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะของการ ทำอะไรมันก็มักจะมีคนมาขัดนี่แหละครับอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่มันก็ติดติดขัดขัดผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยหรือว่า คนในทีมหรือว่า ทีมงานเนี่ยมันมีความคิดที่ไม่ตรงกันมีความเห็นแย้งกัน นะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะชาวพฤษภนั้นเป็นราศีกระทิงนะครับ ดุอึดถึกทนพุ่งชนไม่ยั้งนะครับกับเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้ แต่ 1-2 ปีที่ผ่านมานะมันเป็นคล้ายๆกับว่ากระทิงถูกล่ามเชือกเอาไว้ ทุกอย่างมันต้องอยู่ในกรอบอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ นะครับไม่ว่าจะทำอะไรมันก็เต็มไปด้วยขีดจำกัดข้อจำกัด นะทำให้ตัวเองนะบางทีมันก็หงุดหงิด กลับกลายเป็นคน อารมณ์ร้อนหัวร้อนง่ายนะครับทั้งที่พฤษภนั้นค่อนข้างที่จะ มีความอดทนมีความเก่งมากกับเรื่องของการเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกนะ ฉะนั้นนะครับก็อย่าได้แปลกใจหากช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาฝีปากคุณค่อนข้างจะกล้านะครับ มีเรื่องเถียงมีเรื่องทะเลาะกับเจ้านายกับผู้รับผู้ใหญ่หรือแม้แต่กับคู่ครองก็แล้วแต่นะครับก็อย่าได้แปลกใจไป แต่ก็เอาละ30 มีนาคมปี 65 นะครับ พระราหูท่านย้ายออกจากดวงชะตาแล้ว ก็เปรียบเสมือนฟ้าหลังฝนเนาะชีวิตจะสดใสขึ้นนะครับ อะไรที่มันเคยติดเคยขัดอะไรที่มันเคยมืดเคยบอดหาทางออกไม่เจอจากนี้ไปมันก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายแล้วนะครับ ประกอบกับวันที่ 8 เมษายนปี 65 นะดาวพฤหัสท่านก็จะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนราพะ เป็นทั้งสิงหเกณฑ์แล้วก็ได้ดาวยงยศด้วยนะครับก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมานะครับจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเป็นช่วงผลบุญเก่าเข้ามาหนุนนำนะครับก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวาคอยตามอารักษ์คุ้มครองปกปักรักษา ดาวพฤหัสก็คือความรู้นะครับดาวพฤหัสก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวพฤหัสก็คือโชคคือโอกาส ดังนั้นการที่ดาวพฤหัสเข้ามาส่องสว่างอยู่ในเรือนราพะนั้น เจ้าชะตาก็จะมีความโชคดีนะครับจะมี ลาภผลมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับจะมองเห็นลู่ทางโอกาสมากมายรอบตัวเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าผู้ที่เขามีอำนาจมีบารมีสูงกว่ายื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือคอยมอบโอกาสคอยยื่นข้อเสนอดีๆเข้ามาให้นะครับ โดยเฉพาะการงานนะจะเด่นมากเลยทีเดียว ดาวพฤหัสเป็นเกษตรอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็เล็งลงมายังเรือนปุตตะนะครับโอกาสทางการงานจะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ยจะมีการขยับขยายพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง ธุรกิจจะมีความเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นสินค้าการบริการการขยับขยายเพิ่มลายขยายแผนก ไม่ว่าจะเป็นบริวารพนักงานหรือว่าสมาชิกในองค์กรก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาช่วยงานนะครับ พฤษภหลายคนเนี่ยทำงาน2อย่าง3อย่างไปพร้อมๆกัน บางท่านก็มีทั้งงานประจำแล้วก็ทำทั้งงานพิเศษด้วยโดยเฉพาะตั้งแต่เมษายนปี 65 เป็นต้นไปนะครับงานพิเศษพวกโครงการในระยะสั้นเนี่ยหรือพวกจ็อบเล็กจ็อบน้อยเนี่ยจะทำรายได้ให้กับคุณได้ดีมากเลยทีเดียวนะ ดาวพฤหัสนั้นนอกจากจะเป็นตัวแทนของเรือนราพะแล้วท่านก็ยังเป็นตัวแทนของเรือนมรณะด้วย ดังนั้นการที่มรณะมาเป็นเกษตรอยู่ที่ราพะนั้นก็จะมีความโชคดีนะครับก็อาจจะ ได้รับลาภผลบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในรูปแบบของ ทรัพย์สินมรดกพินัยกรรม หรือว่าประกันภัยต่างๆก็แล้วแต่นะครับนอกจากนี้ก็ยังโดดเด่นเกี่ยวกับงาน ไปในทางออนไลน์นะงานทางไกลหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันมีโชคจากทางไกลเข้ามาด้วยหรือว่ามีคนทางไกลนั้นนำโชคเข้ามาให้นะครับ หรืออาจจะเป็นงานในลักษณะ ของเก่าของพังนะเหล่านี้ก็จะให้โชคเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมการต่อเติมปรับปรุงรีโนเวทใหม่นะครับหรือว่าการทำของเก่าให้เป็นของใหม่การขยับขยายการขายประกันการขายของมือสองธุรกิจอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับสุขภาพหรือพวกอาหารเสริม นะครับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันออกสีเทาๆเช่น สินเชื่อปล่อยกู้นะครับปล่อยกินดอกอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับลองไปสังเกตดูใครที่มีธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนะโอกาสจะเริ่มขยับขยายเข้ามาเรื่อยๆนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นโครงการระยะสั้นอย่างที่ได้บอกไปนะจะทำได้ดีมากเลย หรือต่อให้จะหยิบจะจับอะไรมันก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ จะมีแต่คนคอยช่วยจะมีแต่คนคอยสนับสนุนดังนั้นไม่ว่าจะทำอะไรมันก็มักจะ ง่ายนะครับไม่ค่อยจะมีคนขัดเหมือนที่ผ่านๆมานะ การงานอะไรต่างๆมันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะ บางคนก็อาจจะ ได้เดินทางไกลด้วยนะครับมีเกณฑ์ไปถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะคุณน้องคุณหนูนะหลายคนเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเรียนต่อนะไปฝึกงานหรือแม้แต่ ไปท่องเที่ยวไปหาประสบการณ์ให้ตัวเองก็รวมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะ ได้เข้าไปเรียนรู้ศาสตร์อะไรแปลกๆองค์ความรู้อะไรที่มันแปลกๆนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการเรียนเพื่อเอามาต่อยอดทางธุรกิจให้กับตัวเอง หรือว่าพฤษภบางท่านก็อาจจะ ได้ขุดเอาความรู้เอาไอเดียเก่าๆของตัวเองเอาความสามารถเก่าๆออกมาใช้งานนะครับเอาออกมาทำมาหากินได้เช่นกันนะ เอาละไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับทุกอย่างมันก็เต็มไปด้วยโอกาสทั้งนั้นแหละ เจ้าชะตาเองก็ดูเหมือนว่าจะดูเป็นคนมีบารมีมีวาสนานะเป็นที่น่ายกย่องเป็นที่น่านับถือ นะครับ ถ้าลงแข่งขันอะไรต่อจากนี้ไปก็มักจะ ได้รับอิทธิพลเหนือคู่แข่งนะครับก็คือเป็นต่อ นะจะพูดจะจาอะไรมันก็น่าเชื่อถือมันน่าดูดีมันมีเครดิตในตัวนะครับผลงานเก่าๆที่เคยทำไว้ก็จะเริ่มปรากฏออกมานะครับถือว่าดีมากๆเลยงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสนับสนุนมากขึ้น นะครับได้ทำงานพิเศษผู้หลักผู้ใหญ่ให้งานสำคัญให้ทำอาจจะมีการปรับยศปรับตำแหน่งใหม่ด้วย นะครับแต่จะเด่นที่สุดเลยก็คืองานอิสระนี่แหละเพราะถือว่าเป็นช่วงเป็นจังหวะ ของการเดินตามฝันของชาวพฤษภเนาะ ส่วนการเงินของชาวพฤษภนั้นนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะ การเงินของชาวพฤษภตามพื้นดวงเนี่ย มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้หรอก นะ แต่เงินก็ไม่เคยขาดมือนะ ถึงแม้จะขาดจริงๆ มันก็เป็นระยะเวลาแค่สั้นๆเท่านั้นเองนะครับ ไม่เกิน1เดือน ไม่เกิน1เดือนครึ่ง เดี๋ยวก็ปรับกลับมาดีเหมือนเดิม แต่ว่าก็ดีได้ไม่นานมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าอะไรหนึ่งนะครับพฤษภเป็นนักธุรกิจเป็นนักบัญชีเก่งในเรื่องของการบริหารเงิน การที่จะเอาเงินไปเก็บเอาไปนอนไว้ในธนาคารหรือว่านอนไว้ในบัญชีเนี่ยไม่เคยมีอยู่ในสมองหรอกครับ มีเท่าไหร่ก็เอาไปลงทุนหมดนะซื้อที่ซื้อคอนโดซื้อตึกซื้อรถ สังคมของชาวพฤษภเองก็เยอะด้วยนะครับการอยู่การกินแต่อย่างไรก็ตามนะหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ท่านก็เล็งลงมายังเรือนปุตตะด้วยซึ่งมันก็ถึงเรือนการเงินของชาวพฤษภด้วยเช่นกัน ดังนั้นการเงินการทองหลังจากดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้นะครับ ก็จะมีสภาพคล่องดีขึ้นนะ ดีกว่าช่วงก่อนๆที่ผ่านมานะครับเพราะดาวพฤหัสท่านก็ถือว่าเข้ามาคุ้มครองในเรือนการเงินด้วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็บอกไปแล้วยังไงหยิบจับอะไรมันก็เกิดผลเกิดรายรับรายได้อีกทั้งจ็อบเล็กจ็อบน้อย ที่มันทยอยเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นผลเป็นดอกนะครับ สิ่งละอันพันละน้อยที่คุณหยิบที่คุณจับต่างล้วนแล้วจะเกิดเป็นรายรับรายได้ให้คุณหมดเลยนะงานบางอย่างได้ส่วนต่างเวอร์วังอลังการอีกต่างหากนะดังนั้น รายรับจะไหลเข้าดีมากเลยใครมีหนี้สิน สามารถที่จะปิดได้กันเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าหากเลือกที่จะเอาไปลงทุนเพิ่มก็จะสามารถทำโปรเจกต์ใหญ่ได้เลยทีเดียว อีกทั้งดาวพฤหัสก็ยังจะตุโกนถึงเรือนการเงินด้วยดังนั้นมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนโตด้วยนะครับภายในปีนี้ ส่วนความรักนั้นนะครับสำหรับคนโสดก็จะเจอรักใหม่ๆนะครับจะมีเรื่องของความรักความถูกใจเข้ามานะครับจะมีคนถูกใจเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย ส่วนคนที่คบหาดูใจกันมานานนะครับอยากจะตกอยากจะแต่งกันก็มีเกณฑ์จะได้ตกได้แต่งนะครับเพราะว่าดาวราพะก็เป็นเกษตร นะส่วนพระราหูก็เลิกเลงไปยังเรือนคู่ครองแล้วก็ย้ายออกจากลัคนาจุดเกิดแล้ว ทางโล่งปลอดโปร่งสะดวกสบายนะครับสามารถตกแต่งได้เลย ส่วนคนมีคู่นะครับผู้ครองก็จะนำโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณเข้ามาสู่ตัวคุณนะเขาจะนำงานเข้ามาสู่คุณนะครับขยันช่วยกันทำมาหากินทั้งรุ่งทั้งรวยครับกัดจิกกันนิดหน่อยไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเป้าหมายนั้นโฟกัสไปจุดเดียวกันต่อให้เป๋ออกซ้ายออกขวาบ้างแต่สุดท้ายมันก็เดินไปในทิศทางเดียวกันเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรต้องกังวล เอาล่ะก็คงจะฝากกันเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ท่านมาพร้อมกับโอกาสมากมายเหลือหลาย เรือนโชคลาภนั้นเป็นเกษตราธิบดีของเก่าจะให้โชคนะครับ ธุรกิจเก่างานเดิมจะกลับมาปังอีกครั้ง จะกลับมาหนุนมาส่งคุณอีกครั้ง หรือแม้แต่โอกาสใหม่ๆจะหยิบจะจับอะไรมันก็จะสำเร็จได้โดยง่าย นะครับ ก็จะมีความโชคดีในเรื่องของโอกาสนะในเรื่องของเงินในเรื่องของทอง จะมีการขยับขยายสร้างรายได้ยกฐานะให้กับตัวเอง สร้างโอกาสสร้างอนาคตให้กับตัวเองนะครับ ก็จะมีการ เปิดรับองค์ความรู้ใหม่ๆใฝ่เรียนรู้ด้วยนะครับ รวมไปถึง การเดินทางออกหาประสบการณ์สานฝันให้กับตัวเอง สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะครับ อีกทั้งโชคลาภจากการเสี่ยงดวงพวกนี้ก็มากไม่แพ้กันเลยนะ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาท่านลงมาคอยอำนวยอวยชัย ลงมาคอยปกปักรักษาลงมาคุ้มครองให้แล้ว พยายามสื่อให้ถึงท่านนะครับ รับบุญรับบารมีจากท่านให้ได้ พยายามคิดดีทำดีนะทำบุญอย่าเอาเปรียบใคร อย่ามีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะครับ จิตเราจะหม่นหมอง เราจะไม่สามารถรับสิ่งดีๆจากท่านได้ ก็ฝากเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกๆคนเลยนะครับ ขอให้ได้เงินก้อนโต ขอให้มีโครงการใหญ่เข้ามานะครับ ขอให้งานขอให้เงินทั้งปังทั้งเฮงเลยนะครับ สวัสดีครับ